สบายดีพี่น้องพ่อๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน
กินแน่ๆตำซั่วนำกันพี่น้องเอ้ย รอบสวยๆคืออยากพี่น้องตำใส่กุ้งแน่ใส่
มันมีหยังอันงาม
ข้าวปุ้นน้ำแน่พี่น้อง แบบบ้านๆ ข้าวปุ้นก็มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลวกบักเขือ
อากาศครึ้มๆมื้อนี้ฝนก็ยอมๆแยบๆฝนก็ตก
ไข่เป็ดพี่น้อง ไข่ ต้มไข่เป็ดแน่
ตำซั่วใส่กุ้ง
ขนมหวานก็มีพี่น้อง ขนมหวานสองถ้วย ยอดผักกฐิน อ่อนๆแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รถตลาดบ่มาบ่ได้ผักพี่น้อง <laughs> ได้แต่ผักกฐินนี่
ฝนตก
มาพี่น้องมา บรรยากาศพ้นพลอยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา โอ้ย
ถูกแล้วไข่ขวด
มาเด้อพี่น้องในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อ ถ้ากรุงเทพกรุงไทยมาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกบ่พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพ ทางเพฝนฝนตกแต่ว่าน <coughs> โอ้ยาวได้ใจ
อีตาซะเนาะ
เขียวแท้
ง่วงขึ้นมา อ้าวไก่
เห็นแต่เพิ่นกินเนาะคืออยากพี่น้องเอ้ย
คนไหลแล้ว <laughs> คนไหลแล้ว
ข้าวกิน
ตำซั่ว อยากแต่เช้าก็จัดแต่เช้าแล้ว
กินอยู่กับคนมากเนาะ ของกิน
ย่อยก็บักหน่อย ย่อยก็ถึง
ผักบัวลายพี่น้อง โอ้ไข่เป็ด
ตลาดเพิ่นบ่มา ลิ้นที่ยาวๆ ยอดอวบคักเนาะ จำน้ำก็ได้
บางเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องใกล้ฤดูอันนั้นน่ะเนาะเข้าฤดูฝนน่ะมีเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องแล้วพี่น้อง
มะเขือมะเขือจำแจ่วปลาแดก
อืม
สุกโพดน่ะ
พอดี
อันนี้บ่
อืมใช่ยังไหวพี่น้องเด็กไปโรงเรียนหมดพี่น้องเหลือแต่สองเฒ่า
สวัสดีครับนี่เป็นยามตัวมื้อนี้คือทรงสิตกหมดมื้อแล้วล่ะครึ้มคักกะด้อเนาะ
เบิ่งตาแล้วม่วงครับ
มะม่วงแพนบ่ได้ตากแล้ว <laughs>
มันสีแพ้มันเสื่อมแล้วเนาะ
หือ
แต่ถือกระดาษมาเลยผักบ่หลาย
อืมเนาะข้าวเหนียวกรอบ
อืมเขือก็พอบักเขือ โอ้ย
ยาว อืมเขียวงาม อ่อนๆ ว่าสิทางถิ่มเพราะว่า โอ้ยเด็ดน่ะ ว่าสิริออก คำใหญ่
โอ้จวดอยู่เลยเนี่ยนะ เนาะ
เฮ็ดบ่ คำใหญ่ซะก่อน
ไปไหนมาไหน แข็งปุกปุก
อืม อืม
เขาก็เหนียวเหนียวพี่น้อง <laughs>
อ่อน อืมไข่นะ เป็นไข่ โอ้ย สองไม้สองมือได้ <laughs> อืม
เสียงไก่ก็พอไก่พี่น้องเอ้ย
ไก่
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี